เดี๋ยวผมจะลองนำ power bank นะครับ เสียบกับสายที่เขาให้มานะครับ เสียบไปที่ด้านหลังนะครับ ไฟแสดงสถานะในการชาร์จขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดดูนะครับ กดค้างไว้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวลองดูว่าสัมผัสได้หรือเปล่า สัมผัสไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองกดโอเคดู นี่นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับ หลักๆนะครับ ลองดูว่าจะมีภาษาไทยหรือเปล่านะครับ อ๋อ ไม่มีนะครับ ก็ผมเลือกเป็นอังกฤษแล้วกันนะครับ เลื่อนลงมานะครับ Auto Off นะครับ เป็นการ sleep โดยอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ มี1นาที 2นาที 3นาทีนะครับ ยังไม่ทำอะไรนะครับ เราเลือกไว้ที่ Off ก่อนนะครับ นี่จะเป็นการถ่ายภาพนะครับ ผมว่านะครับว่า เราจะเอากี่เมกะพิกเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งเวลาก่อนเลยนะครับ ปีนี้เป็นปี 2021 นะครับ เดือน 3 นะครับ 10:58 นะครับ หลังจากที่กดปุ่มเมนูออกมานะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับเวลานะครับ ก็จะแสดงแล้วนะครับ ปี 2021 นะครับ เดือน 3 วันที่ 21 นะครับ เวลา 10:59 น.นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมยังพลาดปุ่มไหนบ้างนะครับ ไฟ Assistant นะครับ เป็น มีเส้นบอกด้วยนะครับ เมนูมีพอประมาณนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ผมปรับไปที่ความละเอียดสูงสุดนะครับ ก็คือ 3 เมกะพิกเซลนะครับ ถ้าหากว่ามีการบันทึกลงการ์ดนะครับ ตอนนี้ผมไม่มี Memory Card นะครับ แสดงสถานะการชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองถอดสายชาร์จออกดูนะครับ จะแสดงแบตเตอรี่แล้วนะครับ เต็มนะครับ เสียบชาร์จไปนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาลองวัตถุขนาดเล็กกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหรียญ 25 สตางค์นะครับ ลองปรับโฟกัสดู ถ้าเรารู้สึกว่าตัวกล้องเนี่ยใกล้ไปนะครับ ก็ปรับฐานขึ้นนะครับ ข้างหลังก็สามารถปรับลงได้อีกนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับความสูงที่แบบว่ารวดเร็วนะครับ สูงต่ำนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นปรับแบบละเอียดนะครับ ก็คือขึ้นลงแบบละเอียดนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็ปรับตั้ง center ให้ได้ระยะก่อนนะครับ หลังจากที่เราปรับ center แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เหรียญ 25 สตางค์ลงไปนะครับ ประเทศไทยพศ ลองปรับลองหมุนเล่นดูนะครับ โอ้ชัดมากเลยนะครับ ก็ขยายได้ขนาดนี้ถือว่าพอใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับแสงไฟนะครับ ปรับสว่างสูงสุดนะครับ มีหลอดไฟช่วยก็ดีเหมือนกันนะครับ ปรับโฟกัสนะครับ นี่นะครับ 25 สตางค์นะครับ ปีพศ 2550 นะครับ เดี๋ยวลองเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ 50 สตางค์นะครับ 50 สตางค์ เดี๋ยวผมลองหมุนโฟกัสดูนะครับ ชัดมากเลยครับ นี่นะครับกล้องขนาด 1000x นะครับ ถ้าผมลองปิดไฟนะครับ ถ้าเปิดไฟก็จะดีกว่านะครับมีไฟช่วยส่องนะครับ ต่อไปลองเหรียญบาทบ้างนะครับ นี่นะครับ1บาท ประเทศไทยนะครับพ.ศ. 2561 นะครับ มาดูเหรียญ5บาทกันบ้างนะครับ 5 บาท 2559 นะครับ โอ้ชัดเลยครับลองเหรียญ10บ้างนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ10 บาท หลังจากที่ได้โฟกัสแล้วผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่า ตรงนี้เขาได้โฟกัสแล้วนะครับเราก็แทบจะไม่ต้องปรับอะไรอีกเลยนะครับ เดี๋ยวลองแบงก์กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีที่หนีบกระดาษด้วยนะครับหนีบกันปลิวอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับ100 บาท100 บาทนะครับ อ๋อชัดมากเลยครับ เดี๋ยวคราวนี้มาลองแบงค์พันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจับเลื่อนเลยนะครับ ชัดไหมครับ ปรับได้ละเอียดดีนะครับ เปรียบเทียบนะครับระหว่างมีไฟส่องกับไม่มีไฟส่องนะครับ นี่นะครับปิดไฟนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ทดสอบภาพไปในตัวด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแล้วก็ถูกใจนะครับ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ